สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทุกคนนะคะวันนี้มาพบกับครูอีกครั้งในรายวิชาประวัติศาสตร์นะคะ ในเรื่องของพัฒนาการของรัฐในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะวันนี้เราจะมาศึกษากัน ในเรื่องของรัฐในแหลมมาลายูนะคะมาดูกันว่า มีรัฐอะไรบ้างในแหลมมาลายูนะคะแหลมมาลายูเนี่ยก็คือเป็นดินแดนแต่เดิมยังไม่มีการรวมตัวเป็นศูนย์เป็นรัฐที่มีศูนย์อำนาจนะคะมีลักษณะภูมิประเทศเนี่ย แบ่งเป็นผืนแผ่นดินแล้วก็เป็นคาบสมุทรนะคะ ในส่วนของคาบสมุทรที่เป็นเทือกเขาและเป็นที่ราบชายฝั่ง และผืนแผ่นดินเนี่ยเป็นอ่าเป็นหมู่เกาะนะคะมีภูมิประเทศที่เป็นเขตที่ราบสูงเชิงเขานะคะ ภูมิอากาศโดยรวมเนี่ยเป็นเขตร้อน ร้อนชื้น และมีฝนตกชุกตลอดปีนะคะส่งผลให้ทรัพยากรธรรมชาติเนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์มีความเหมาะสมในการใช้เป็นเมืองท่าทางการค้านะคะ เมื่ออังกฤษเนี่ยเข้ามายึดครองได้ ก็ได้สร้างความเข้มแข็งทางการเมืองเศรษฐกิจนะคะประกอบด้วย มีรัฐในแหลมมาลายูเนี่ยก็คือประกอบด้วยรัฐมาลายูรัฐบอร์เนียวแล้วก็ สิงคโปร์นะคะ อันนี้คือแหล แหลมมาลายูนะคะ มาดู หมู่เกาะแรกในใน ในรัฐในแหลมมาลายูนะคะก็คือหมู่เกาะมาลากานะคะมาลากาก็เป็นพื้นที่แรก พื้นที่แรกสุดบนคาบสมุทรมามาลายูนะคะที่ได้รับความสนใจจากชาวตะวันตกเพราะว่าเนี่ยตรงเนี้ยเป็นแหล่งผลิต สินค้าที่เป็นเครื่องเทศ ชาติตะวันตกเนี่ยชาติแรกที่เข้ามายึดครองเนี่ยก็คือโปรตุเกสนะคะทำให้สุลต่านแห่งมาลากาเนี่ยชักชวนสุลต่านแห่ง เปรักปะหังและชวาเนี่ยก่อกวนเรือสินค้าโปรตุเกสนะคะเพื่อแย่งมะละกากลับคืนแต่ก็ทำไม่สำเร็จนะคะรัฐมุสลิมในภูมิภาคเนี่ยจึงสนับสนุนให้เมืองอาเจาะขึ้นเป็นเมืองท่า ใช้เป็นคู่แข่งกับมะละกานะคะภายหลังโปรตุเกส ได้ขยายอิทธิพลไปที่ชวาและหมู่เกาะเครื่องเทศทำให้มะละกาเสื่อมบทบาทลงแล้วก็ตกเป็นของเนเธอร์แลนด์และอังกฤษตามลำดับนะคะ รัฐที่ รัฐที่สอง ในรัฐในแหลมมาลายูนะคะก็คือมาลายู ในสมัยโบราณเนี่ยบริษัทอินเดียตะวันออกของอังกฤษเนี่ยเริ่มแผ่ขยายอิทธิพลเข้ามาครอบครองดินแดนยุทธศาสตร์ในช่องแคบมาลากานะคะในต้นพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบสี่ โดยการทำสนธิสัญญาเช่าเกาะหมากหรือว่าเกาะปีนังเนี่ยนะคะจากสุลต่านแห่งเคดา ตั้งเป็นสถานีการค้าแห่งแรก ต่อมาได้ขยายเขตเช่าไปยังชายฝั่งตรงข้ามนะคะภายหลังเนี่ยมีสงครามนโปเลียนอังกฤษเนี่ยจึงได้ตกลงกับสุลต่านแห่งรัฐเรียวลิงลิงกะ และยะโฮนะคะจัดตั้งสถานีการค้าเพิ่มเติมขึ้นอีกแห่งหนึ่งที่สิงคโปร์ นะคะ ในขณะเดียวกันเนี่ยเนเธอร์แลนด์พยายามขัดขวาง ในที่สุดรัฐบาลของทั้งสองฝ่ายก็ได้ ตกลงทำสนธิสัญญาแบ่งเขตยึดครอง เป็นผลให้อังกฤษเนี่ยได้สิทธิเหนือปีนังสิงคโปร์และมาลากานะคะโดยสมบูรณ์ในปีพศ สองพันสามร้อยหกสิบเก้า อันนี้นี่แผนที่นะคะ มาลายู เมื่ออังกฤษควบคุมช่องแคบมะละกาได้เนี่ย จึงเข้าไปควบคุมดินแดนภายในคาบสมุทรมาลายู นะคะในรัฐของรัฐเปรักสลังงอปะหังและ เนกริเซมบิลันนะคะอาศัยสา สาเหตุ จากการยุ่งยากภายในเนี่ยเนื่องจากมีปัญหาอ้างยี่ปัญหาเศรษฐกิจ ของสุลต่านนะคะ แต่เหตุสำคัญเนี่ยก็คือการกีดกันชาวจีนเพื่อไม่ให้อังกฤษเข้าควบคุมผลประโยชน์ทั้งหมด แต่ภายหลังเนี่ยอังกฤษเนี่ยก็ยังแทรกแซงเข้ามาในรัฐมาลายูของไทยและต่อมาอังกฤษสามารถครอบครองรัฐกันตัน ตรังกานูปาลิสและไทยบุรีของไทยได้ในที่สุดนะคะแสดงว่าในสมัยโบราณเนี่ยอังกฤษเนี่ย มีความเข้มแข็งมากนะคะ แสดงว่าเขามี มีความสามารถ มีอาวุธยุทโธปกรณ์ที่สามารถที่จะควบคุม คนในพื้นที่ได้ อีกอันนึงก็คือเกาะบอร์เนียวนะคะสุลต่านแห่งบรูไนเนี่ยเคยมีอิทธิพลครอบครองดินแดนตอนเหนือของเกาะบอร์เนียวเนี่ย แต่ภายหลังเสื่อมอำนาจในปลายพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบสี่ นะคะ ซาราวักและบรูไนเนี่ยตกเป็นอาณานิคมของอังกฤษโดยพฤตินัยนะคะส่วนซาบา บริษัทของชาวอเมริกันน่ะได้ขอสัมปทานในบริเวณนี้ และทะเลซูลูจากสุลต่านแห่งซูลูนะคะต่อมาบริษัทได้ยกซาบาให้เป็นรัฐในอารักขาของอังกฤษ นี่คือเกาะบอร์เนียวนะคะ นักเรียนจะเห็นได้ว่า รัฐต่างๆเนี่ยในแหลมมาลายูเนี่ย ส่วนใหญ่จะมีอังกฤษนะคะเข้ามาเกี่ยวข้องเป็นส่วนใหญ่แสดงว่าอังกฤษเนี่ยเข้ามามีอิทธิพลมากมายเลยนะคะในเกาะพวกนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยอังกฤษเนี่ยเมื่อสามารถปกครองเกาะได้แล้วเนี่ย อังกฤษจึงได้ปกครองมาลายูเนี่ย มีลักษณะการยึดครองแล้วก็การการปกครองเนี่ยแบ่งออกเป็นสามลักษณะนะคะอันที่หนึ่ง อาณานิคมในช่องแคบประกอบด้วยสิงคโปร์มะละกาปีนังและโปรวิน โปรวินเวลเล่นะคะมีข้าหลวงใหญ่ ควบคุมบริหารงานอยู่ที่สิงคโปร์ประชากรที่เกิดในดินแดนเนี้ยจะนับเป็นคนในบังคับของอังกฤษโดยกำเนิดอ่ะอันนี้คืออังกฤษเข้ามาบังคับเข้ามา ปกครองเต็มตัวนะคะอันที่สองสภา สหพันธรัฐมาลายูประกอบด้วยรัฐเปรักปะหังสลังงอและ เนกิ เซมบิลันนะคะมีฐานะเป็นรัฐในอารักขาของสุลต่าน สุลต่านเนี่ยมีอำนาจในการบริหารกิจกรรมภายในของตน โดยมี คณะบริหาร ของอังกฤษเนี่ยเป็นที่ปรึกษา นะคะ อันที่สามรัฐนอกสหพันธ์ประกอบด้วยยะโฮไซบุรีปารีสกันตันตรังกานูนะคะให้สุลต่านปกครองกิจการภายใน มีชาวอังกฤษเป็นที่ปรึกษาแนะนำการบริหารทั้งหมดนะคะ ยกเว้นเรื่องอที่เกี่ยวกับศาสนาและขนบธรรมเนียมประเพณีนี่จะไม่เข้าไปยุ่งนะคะ จะเห็นได้ว่า รัฐในแหลมมาลายูเนี่ยเมื่อมีการเข้ามาของอังกฤษเนี่ยทำให้มาลายูเนี่ยเกิดเสถียรภาพทางการเมืองนะคะ ปัญหาข้อขัดแย้งระหว่างรัฐได้รับการแก้ไขจากข้าหลวงชาวอังกฤษ ขณะเดียวกันนะคะ อังกฤษเข้ามาเนี่ยทำให้เกิดความมั่งคั่งทางเศรษฐกิจมีการผลิตดีบุกยางพาราเพื่อส่งออก ในส่วนของสิงคโปร์เนี่ยก็ได้เติบโตเป็นเมืองท่าเป็นเมืองศูนย์กลางของการค้านะคะเพราะว่าสิงคโปร์เนี่ยเป็นเกาะ ในภายหลังเกิดปัญหาสังคมเนื่องจากมีชาวจีนและชาวอินเดียเนี่ยเข้าไปอยู่ในสิงคโปร์มากส่งผลให้เกิดขบวนการชาตินิยมในแหลมมาลายูในที่สุดนะคะ ขบวนการชาตินิยมในแหลมมาลายูเนี่ยก็คือ การรวมกลุ่มทางศาสนาเพื่อรักษาความสำคัญของเชื้อชาติมาเลนะคะภาษาและ ศาสนาอิสลาม ต่อมามีการ ก่อตั้งอิทธิพล ต่างชาติในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองญี่ปุ่นเนี่ยเข้ามายึดครองคาบสมุทรมาลายูสิงคโปร์นะคะกองทัพญี่ปุ่นเนี่ยมีส่วน ให้ชาวมาลายูเนี่ยมีแนวคิดต่อต้าน เจ้าอาณานิคม อย่างกว้างขวางเลยนะคะต่อต้านชาวอังกฤษส่งผลให้ชาวมาลายูเนี่ยมีฐานะทางเศรษฐกิจและการเมืองเหนือกว่าชาวจีน นะคะเหนือเหนือกว่ากลุ่มชาตินิยม ชาวจีนเนี่ยจึงเคลื่อนไหวเพื่อต่อต้านญี่ปุ่น นะคะโดยได้รับความช่วยเหลือจากข้าราชการชาวอังกฤษร่วมมือกับกลุ่มคอมมิวนิสต์ กลุ่มคอมมิวนิสต์มาลายานะคะภายใต้การนำของจีนเปง เมื่อสงครามโลกครั้งที่สองยุติลงนะคะกลุ่มชาตินิยมพวกนี้ก็ได้กลับมารวมตัวกันอีกครั้งเพื่อต่อต้านการปกครองของอังกฤษอีกครั้งหนึ่ง นะคะนักเรียนจะเห็นว่า เมื่อเมื่ออังกฤษปกครองเนี่ยมีความเจริญรุ่งเรืองแต่เมื่อเกิดสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยญี่ปุ่นเนี่ยพยายามที่จะไม่ให้อังกฤษเนี่ยเข้ามายึดครองอะไรเกี่ยวกับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แต่สุดท้ายญี่ปุ่นก็แพ้สงครามนะคะพอแพ้สงครามปุ๊บ ชาว มาลายูเนี่ยก็ได้รวมตัวกันเพื่อต่อต้านอังกฤษอีกครั้งหนึ่งนะคะอันนี้คือ รัฐ ในแหลมมาลายูในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะ วันนี้ครูจบการนำเสนอ เป็นเพียงเท่านี้นะคะ นักเรียนอย่าลืมไปทำใบงานแล้วก็กลับไปทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ